หงเป่าสือครับผม ฝรั่งที่มีปัญหาเรื่องตีนการติดผล เยอะที่สุด พออายุต้นได้อะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การบำรุงก็ต้องสม่ำเสมอหน่อยนะ พี่ๆท่านใดที่เจอปัญหา ฝรั่งผลร่วงอะไรเงี้ย ลองให้สังเกตดูครับ ต้นไม้เขากินอาหารเหมือนคนแหละ คือไปให้เขากินเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งมันไม่พอเขาก็ไว้ลูกไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วเรื่องสูตรปุ๋ยนะ บอกไม่ได้ คือมันไม่ตายตัวครับ แล้วแต่พื้นที่ คือใส่แล้วมัน active ก็ใส่ไป เดี๋ยวก็จะหาว่าเรากักอีกปะเนี่ย
มันดินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแม้แต่ภาคเดียวกันคนละบ้านยังไม่เหมือนกันเลย
ใช่ มันต้องสังเกตอะแล้วก็ให้ปุ๋ยเนี่ย อย่างหนึ่งเลยคือ สม่ำเสมอครับ เคยใส่ เดือนละครั้ง มันก็ยังร่วงอยู่ ให้ปรับเป็น15วันครั้ง ปริมาณเท่าเดิมไป แต่ให้เพิ่มรอบการใส่ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ ใส่ทีๆ ขอกินสักลูกได้ไหมลูกไม่ค่อยใหญ่วะ ยังไม่ค่อยใหญ่เหรอ เนี่ยเนาะนี่ก็ติดปกติครับ
ไอ้บ้านพี่ลูก
แล้วก็ เนี่ยในสลิงก็ยังติด ให้ปุ๋ยก็พยายามให้สม่ำเสมอครับ ถ้าสูตรบำรุงช่วงทำผลก็15 5 25สลับเสมอก็ได้เนี่ยเห็นไหม ให้ลองปรับดูครับ แล้วก็ธาตุอาหารลองให้ครบ ก็จะได้จากพวก น้ำหมัก ก็ฉีดพ่นเคยฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งก็อาทิตย์ละครั้ง เนี่ยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ มันก็ต้องดูจากพื้นที่ตัวเองด้วย แต่ละสูตรแต่ละพื้นที่เนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกัน บางแปลงดินเหนียว บางแปลงดินทราย บางแปลงไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยก็ต้องใส่ให้หนักกว่า ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ ให้ธาตุอาหารให้ครบ ฉีดพ่นทางใบก็พวกน้ำหมักฮิวมิกอะไรพวกนี้ใช้ได้ที่มันมีธาตุอาหารรอง เพิ่มอยู่ ก็ฉีดพ่นได้ครับอาทิตย์ละครั้ง ถ้าใส่อาทิตย์ละครั้งก็ยังมีอาการร่วงอยู่อีกก็ลองปรับรอบดูแต่ต้องว่าอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เพิ่มปริมาณเอา เดี๋ยวน้องลองเอาไปปรับใช้ดูครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม